ว่ากันว่านะครับผมความแข็งแกร่งของมินาโตะนั้นแข็งแกร่งกว่าแชงค์มากเหลือเกินนะครับ ความจริงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันเลยในคลิปดีกว่านะครับ ก่อนจะเข้าสาระนะครับทุกคนนะฮะก็ฝากทุกคนเนี่ยเข้าไปกดติดตามที่ช่อง YouTube ของ Anime Battle กันด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ใครเนี่ยที่เข้าไปกดติดตามก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับก็สามารถ request กันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับประเด็นวันนี้นะครับเราก็จะวัดกันแค่อยู่ไม่กี่อย่างนะครับอันดับแรกนะครับก็จะมี power นะครับ strength นะครับผม speed durability แล้วก็ ability นะครับผมเป็นเกณฑ์วัดความสามารถของทั้งสองคนนี้นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่มินาโตะกันเลยดีกว่านะครับกันที่ความสามารถของมินาโตะนะครับมินาโตะเนี่ยเขามีความสามารถใช้กระสุนวงจักรเนี่ยที่เป็นท่าที่มินาโตะเนี่ยใช้ได้อย่างชำนาญและมีความสมบูรณ์ของจักระเป็นอย่างมาก ซึ่งมีอานุภาพร้ายแรงเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะต่อมาครับผมก็จะเป็นกระสุนวงจักรขั้นสุดยอดครับเรียกได้ว่ามินาโตะเนี่ยก็เป็นอัจฉริยะอย่างมากเลยครับที่สามารถใช้กระสุนวงจักรขั้นสุดยอดเนี่ยได้อย่างไร้ที่ติมากๆเลยนะครับวิชาต่อไปที่เป็นเอกลักษณ์ของมินาโตะเลยก็คือเทพสายฟ้าเหินหรือเทพอัศนีนั่นเองครับเป็นวิชานินจาขั้นสูงครับมีลักษณะเนี่ยคล้ายกับวิชานินจามิติแบบหนึ่งนะครับสามารถเคลื่อนย้ายตนเองเนี่ยไปยังที่ต่างๆได้ โดยจะมีการทำสัญลักษณ์ไว้นะครับผมและจะสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองเนี่ยไปยังจุดๆนั้นได้นะครับเป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งของมินาโตะนะครับที่ใช้ได้อย่างชำนาญนะครับจนถูกขนานนามว่าครับเป็นประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะเลยก็ว่าได้นะครับผมต่อมานะครับผมเป็นคาถาอัญเชิญนะครับเป็นคาถาอัญเชิญสัตว์ที่ได้ทำพันธะไว้นะครับโดยมินาโตะเนี่ยได้ทำพันธะไว้กับเหล่ากบเลยนะครับซึ่งทำให้สามารถเนี่ยอัญเชิญกบออกมาต่อสู้ได้เช่นกันเลยนะครับและต่อมาคาถาผนึกซากอสูรหรือคาถาปิดผนึกซากอสูรนั่นเองครับโดยคาถานี้นะครับก็จะถูกพัฒนาเนี่ยโดยมินาโตะเองโดยตรงเลยนะครับคาถานี้นะครับเคยถูกใช้เป็นผนึกจิ้งจอกเก้าหางที่เข้าไปอยู่ในตัวของนารูโตะมาแล้วนะครับโดยเนี่ยโฮคางิรุ่นสามเองเนี่ยเขาก็เคยใช้ตอนสู้กับโอโรจิมารุนะครับผมนะฮะคาถาเนี่ยในการต่อสู้หลังจากการอัญเชิญเทพมรณะออกมาเนี่ยด้วยการประสานอินแล้วนะครับผู้ใช้เนี่ยจะต้องให้วิญญาณของตนเองเนี่ยให้กับเทพมรณะเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะดึงวิญญาณของศัตรูออกมานะครับแต่วิญญาณที่เทพมรณะจะแลกเปลี่ยนจริงๆนั้นก็คือผู้ล่าอยู่ดีครับหรือเรียกได้ว่าเอาวิญญาณของเราไปด้วยนะฮะอ่าเรียกได้ว่าเป็นคาถาต้องห้ามที่ร้ายแรงมากๆเลยนะครับคาถานี้นะครับต่อมานะครับผมเป็นคาถาแยกเงาดาวกระจายนะครับวิชานี้นะครับมินาโตะเนี่ยแทบไม่ต้องประสานอินเลยก็ว่าได้ครับเพียงแค่ปาดาวกระจายออกไปนะครับดาวกระจายก็จะแยกร่างออกมาเป็นร้อยๆนะครับแล้วพุ่งใส่เป้าหมายครับผมนะฮะต่อมาครับผมเป็นโหมดสัตว์หางนะครับก็จะสามารถนำจักระมาคุมตัวแบบเดียวกันกับนารูโตะได้เลยนะครับและทำให้มีจักระเนี่ยใช้อย่างมหาศาลนั่นเองเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นคาถาที่พีคมากครับคาถาย้ายมิตินะครับเป็นม่านพลังขนาดใหญ่นะครับซึ่งตัวมินาโตะเนี่ยจะทำการร่ายคาถาเนี่ยเคลื่อนย้ายมิติลงไปยังพื้นที่นั้นๆนะครับโดยคาถานี้นะครับมีไว้เพื่อเคลื่อนย้ายสิ่งของหรือวัตถุขนาดยักษ์ครับผมเช่นอย่างเหตุการณ์อย่างเก้าหางอาละวาดเนี่ยตัวมินาโตะเนี่ยได้เปิดม่านพลังนะครับมิติเพื่อย้ายบอลสัตว์หางของเก้าหางเนี่ยออกไปนะครับผมนะฮะทำให้วิชาเนี่ยเป็นวิชาที่แบบพีคของมินาโตะมากๆครับเรียกได้ว่าตัวแบกเลยก็ว่าได้เลยนะฮะ ต่อไปครับผมเป็นวิชาเซียนนะครับ เป็นโหมดเนี่ยพลังจักระชนิดพิเศษเลยนะครับ เรียกได้ว่าเนี่ยโดยเข้าสู่โหมดเซียนเนี่ยร่างกายเนี่ยจะดูดซึมพลังงานธรรมชาติเลยครับ รอบรอบตัวเนี่ยคือดูดมาได้หมดเลยนะครับ มากักเก็บไว้ในรูปแบบของจักระเซียนนะครับ นอกจากจะเป็นพลังงานธรรมชาติแล้วนะครับ พลังเซียนเนี่ยยังสามารถใช้หักล้างข้อจำกัดของธาตุหยินและหยางได้ด้วยนะครับ โอ้เทพจริงๆนะครับจักระเซียนหรือวิชาเซียนนั่นเองนะฮะ ต่อไปครับผมร่างแยกเงานะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นวิชาพื้นฐานที่มินาโตะเองเนี่ยก็สามารถใช้ได้ง่ายๆเลยล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมอธิบายความสามารถของมินาโตะไปนะครับ ก็อาจจะอธิบายไม่หมดนะครับ แต่ยกมาคร่าวๆนี่ก็เป็นส่วนใหญ่เลยกันนะครับผม และความสามารถด้านร่างกายของมินาโตะเนี่ยก็เรียกได้ว่าศักยภาพร่างกายเนี่ยก็เรียกได้ว่าเพียบพร้อมหมดทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งความเร็วความแกร่งนะครับ มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้มินาโตะเรียกได้ว่าเป็นนินจาอัจฉริยะด้วยนะครับ แข็งแกร่งด้วยเลยก็ว่าได้นะครับ เอาละครับผมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังของทางแชงค์กันเลยดีกว่านะครับพ่อหนุ่มสุดหล่อของเรา แชงค์นะครับหรือแชงคูดนะครับเขาเนี่ยเป็นอดีตลูกเรือฝึกหัดของโจรสลัดโรเจอร์นั่นเองนะครับผมหลังจากการตายของโรเจอร์เนี่ยแชงคูสเขาก็ได้ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดของตัวเองขึ้นมา และได้ออกเดินทางเนี่ยตามทางของตัวเองวาดไว้นะครับผมนะฮะแชงค์เนี่ยเป็นคนที่ยังไม่เปิดเผยความสามารถเนี่ยเท่าไหร่นะครับภายในเรื่องเนี่ยแต่ความน่าเกรงขามของเขาเนี่ย คือทำให้สี่จักรพรรดิเนี่ยรุ่นก่อนเนี่ยบอกว่าการที่จะมีเรื่องกับแชงค์เนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยยังสร้างความหวาดกลัวเนี่ยให้กับพลเรือเอกเนี่ยที่ว่ากันว่าเนี่ยเป็นขุมพลังที่สุดยอดของกองทัพเรือเนี่ยหวาดกลัวเป็นอย่างมากเลยนะครับและเขาเนี่ยยังเป็นคนที่สามารถหยุดมหาสงครามอย่างมารินฟอร์ดได้เลยครับโดยหยุดการอาละวาดของหนวดดำและหนวดดำเองในตอนนั้นก็ยังกล่าวว่าการจะสู้กับแชงค์นั้นยังเร็วเกินไปนะครับและแชงค์ในมุมมองของไคโดเนี่ย ยังได้กล่าวด้วยว่าแชงค์เนี่ยเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งอย่างมากนะครับและทัดเทียมหรืออาจจะเหนือกว่าไคโดซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะแชงค์กับไคโดเนี่ยเคยปะทะกันแล้วนะครับซึ่งแชงค์เนี่ยสามารถไล่ไคโดไปได้นะครับก็แสดงว่าเนี่ยความแข็งแกร่งของแชงค์นั้นมากเพียงใดมากแบบมากสุดๆเพียงใดนะฮะ ก็แชงค์เนี่ยเขามีดาบนะครับเป็นอาวุธนะครับส่วนความสามารถของแชงค์นะครับก็จะมีที่เปิดเผยมาก็จะมีฮาคิทั้งสามรูปแบบเนี่ยอยู่ในขั้นสูงทั้งหมดเลยนะครับฮาคิของแชงค์เนี่ยฮาคิราชันนะครับอันดับแรกเนี่ยสามารถเนี่ยปล่อยได้ไกลนะครับและสร้างความเสียหายใส่วัตถุได้นะครับและยังนำมาเคลือบการโจมตีทำให้มีพลังมหาศาลอย่างมากเลยนะครับว่ากันว่านะครับฮาคิของแชงค์เนี่ยปล่อยทีนึงเนี่ยสามารถล้มคนได้หนึ่งแสนคนเลยนะครับและฮาคิราชันของแชงค์เนี่ยสามารถสยบฮาคิสังเกตของคนอื่นได้อย่างหมดจดเลยนะครับจนผู้คนขนานนามว่าภูพิฆาตฮาคินะครับโอ้โห หากใครจะสู้กับแชงค์เนี่ยถ้าไม่มีฮาคิเนี่ยคือเตรียมตัวตายได้เลยนะครับต่อมาครับผมฮาคิเกาะนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าแชงค์เนี่ยสามารถใช้ขั้นสูงได้เช่นกันนะครับและมีอานุภาพรุนแรงมากๆเช่นกันเลยนะครับต่อมาครับผมฮาคิสังเกตนะครับแชงค์นั้นสามารถรับรู้ถึงอนาคตได้มากกว่าสิบวินะครับแสดงว่าต้องมองได้มากกว่าสิบอาจจะเป็นสิบห้าหรือยี่สิบประมาณนี้นะครับและยังมองการโจมตีของคู่ต่อสู้เนี่ยได้อย่างง่ายดายและรับรู้ถึงตัวตนศัตรูที่อยู่ระยะไกลอย่างมากนะครับแบบจากเกาะเนี่ยสู่อีกเกาะเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นฮาคิที่ใช้งานได้อย่างสุดยอดนะครับผมต่อมาครับผมเป็นทางด้านกายภาพของแชงค์นะครับเราก็จะเห็นว่าทางด้านกายภาพของแชงค์หนึ่งหรือ Strength เนี่ยจะเห็นได้ว่าแชงค์เนี่ยมีกายภาพที่เหนือมนุษย์อย่างมากนะครับเรียกได้ว่าหลายหมื่นเท่าเลยนะครับผมกว่ามนุษย์เลยนะจริงๆมันเป็นคนที่แบบมีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยครับยกตัวอย่างเนี่ยแชงค์เนี่ยเป็นคู่ปรับของมีฮอคนะครับซึ่งมีฮอคเนี่ยสามารถผ่าเกาะทั้งเกาะได้อย่างง่ายดายนะครับฟันอุกกาบาตที่มีขนาดใหญ่เท่าเกาะได้ด้วยการฟันแค่ครั้งเดียวโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกายภาพที่เวอร์มากๆเลยนะครับและแชงค์เองเนี่ยถ้าหากบวกกับฮาคิเข้าเนี่ยก็จะอาจรุนแรงกว่ามีฮอคหรือ มากกว่าแบบอีกหลายร้อยเท่าตัวอาจจะไม่หลายร้อยเท่าอาจจะประมาณหลายสิบเท่าประมาณนี้นะครับและต่อมานะครับผมก็เป็นด้านความเร็วนะครับเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยแชงค์เนี่ยสามารถรับรู้ถึงการโจมตีความเร็วระดับแสงเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมแบบโคตรสุดอะคำว่าแสงคือมันต้องเร็วมากๆนะครับแต่แชงค์นี่คือสามารถรับรู้ได้และตามแสงนั้นทันนะครับซึ่งซึ่งว่ากันว่าเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะมีความเร็วที่มากกว่าแสงก็ได้นะครับผมนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับอาจจะหลายเท่าอยู่ประมาณนั้นนะฮะต่อไปผมด้านความต้นทานของแชงค์เนี่ยหรือว่าความอึดของแชงค์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าแชงค์เนี่ยที่สู้กับระดับสี่จักรพรรดิได้พอๆกันเนี่ยหรืออาจจะเหนือกว่าแสดงว่าเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยต้องมีความแข็งแกร่งของร่างกายอย่างเหนือมนุษย์หลายพันเท่าอย่างแน่นอนนะครับส่วนความสามารถอื่นเนี่ยยังไม่เปิดเผยเท่าไหร่นะครับสำหรับแชงค์นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมการวิเคราะห์ของสองตัวละครนี้แต่ต่อไปนะครับจะเป็นการสรุปว่าใครจะมีความสามารถด้านไหนที่เหนือกว่ากันและสเกลพลังโดยรวมใครเหนือกว่ากันนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับก็ power นะครับพลังเนี่ยนะครับก็ทางฝั่งด้านวันพีซเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีพลังกันนะครับก็ยกให้เป็นมินาโตะนะครับเพราะว่าแชงค์เนี่ยไม่มีพลังนะครับไม่สามารถปล่อยพลังได้นั่นเองครับก็ ต้องเป็นมินาโตะครับที่ได้เพราะมินาโตะมันจะมีจักระนะครับสามารถปล่อยกระสุนวงจักรปล่อยนู่นนี่นั่นได้ครับบอลสัตว์หงสัตว์หางอะไรงี้นะครับตรงนี้ก็เป็นมินาโตะไปที่ได้ครับต่อมานะครับผมเป็นด้าน strength นะครับ strength ตรงเนี้ยมองได้ง่ายอย่างมากเลยครับซึ่งแชงค์เนี่ย มากกว่ามินาโตะเนี่ยหลายเท่าอย่างแน่นอนเลยนะครับ strength ตรงนี้ระดับผ่าเกาะได้อย่างง่ายๆเลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเวอร์วังอลังการเป็นอย่างมากครับ และต่อมานะครับเป็นด้านความเร็วนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นแชงค์นะครับที่กายภาพเนี่ยเร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับตามความเร็วของแสงทันเลยก็ว่าได้ครับเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วครับรับรู้เลยนะครับ ก็เป็นแชงค์ไปครับที่ได้ความเร็วตรงนี้นะครับ และต่อมาครับผมก็จะเป็นความทนทานนะครับผมนะฮะก็เป็นแชงค์เนี่ยอีกครั้งครับที่ได้ครับเพราะว่าแชงค์เนี่ยมีร่างกายที่แบบค่อนข้างถึกแน่นอนนะครับรับรับมือกับระดับไคโดระดับหนวดขาวระดับบิ๊กมัมได้นี่คือไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะก็พวกนี้เป็นพวกที่เหนือมนุษย์ไปแล้วหลายพันเท่านั่นเองนะฮะและต่อมาผมด้าน ability นะครับหรือความสามารถอื่นๆหรืออะไรเนี่ยทักษะอื่นๆเนี่ยคือตรงเนี้ยต้องยกให้มินาโตะครับเพราะว่ามินาโตะมีคาถาที่หลากหลายกว่านะครับผมอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสรุปกันแล้วนะครับว่าใครเนี่ยมีความสามารถหรือสเกลโดยรวมที่มากกว่ากันนะครับซึ่งคนคนนั้นก็คือแชงค์นะของเรานั่นเองนะครับหรือของใครก็ตามแต่นะครับแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ก็รักทั้งสองเรื่องนั่นแหละครับแต่สเกลโดยรวมเนี่ยแชงค์เนี่ยจะมีพลังที่มากกว่านะครับนี่ขนาดยังไม่เปิดเผยออกมาทั้งหมดเลยนะครับต้องรอเปิดเผยออกมาทั้งหมดว่าแชงค์เนี่ยถ้าเอาจริงแล้วจะเป็นยังไงแบบตบัดดาบทีนึงนี่หายไปทวีปเลยไหมหายไปทั้งซีกของโลกเลยไหมประมาณนี้ต้องรอดูครับในอนาคตนะฮะเผื่อมีกันนะฮะแต่ว่าระดับนี้ก็ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกได้อย่างแบบแฟร์ๆกันเลยนะครับว่ามินาโตะอ่ะตรงตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่ายังไม่สามารถสู้แชงค์ได้ครับตรงนี้ความสามารถของแชงค์นั้นมันเกินมนุษย์อนาไปหลายเท่าแล้วนะครับเอาเป็นว่านะครับยังไงครับเสียงจะหมดแล้วนะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับฝากกดไลค์และกดแชร์กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ซี Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Anime Battle ก็หมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคน